โอ้ my god ชีวิต <laughs> โอ้ยให้ดูอะไรเนี่ย ให้ดูดงหญ้าเลยเนี่ย ตายแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ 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 หามุมไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยตายแล้ว มาฟังเสียงนกเสียงกาค่ะทุกคน มาฟังเสียงนกเสียงกานะคะ ในสวนนะคะ แสงก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เสียงนกเขาร้อง <laughs> สวัสดีค่ะคุณวิภา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะป้าจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะป้าจ๋าพาสุขนะคะ สวัสดีนะคะ พามาฟังเสียงนกเสียงกา <laughs> น้องปลา พี่รีบมาพี่จะได้รีบขึ้นไปข้างบน <laughs> ดีค่ะคุณวิภา พี่ก็เลยแวบมาเลย พี่หน่อย สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรตั้งกล้องตรงไหนเนี่ย ตั้งกล้องตรงดอกทิวลิปแล้วกัน <laughs> มีอยู่ โอ้ย แสงมันเยอะค่ะพี่ น้องเปียน้องปลาป้าจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรีบมาก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปสระผม น้องปลาวันนี้ พี่ถึงเพิ่งถึงบ้านค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะพี่นาน <laughs> เออสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่นาน <laughs> โอ้ย แสงมันเยอะในสวนน่ะ <laughs> เมื่อวานนี้ขากล้อง เอ้ยวันนี้เหมือนจะเห็นขากล้องอีกหรือเปล่าคะ ไม่เห็นเนาะ ดีค่ะน้องหน่อย อาบน้ำก่อน เออ พี่ก็ว่าจะไปอาบน้ำสระผมเหมือนกันน้องปลา พี่อะวันเนี้ยพี่อาจจะไม่ได้ค่อยได้คุยกับน้องปลานะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะพาเด็กเด็กๆไปดูหนังช่วงบ่ายโมง พี่จะจอดยาวเลยนะ <laughs> เขาอยากดูหนัง หนังเรื่องก็อดซิลล่าเข้าวันนี้ เขาก็เลยเอออยากดูหนัง ก็เลยจะต้องพาเขาไปดูหนัง น้องหน่อยเยอรมัน สวัสดีครับ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานตลกมากเลย <laughs> เออ เอ้าน้องเอ็มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เรานั่งอยู่กับที่มันจะดีเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่นาน สวัสดีค่ะ มาสักแป๊บนะสักสักสิบห้ายี่สิบนาทีไม่เกินเนี้ยเดี๋ยวก็จะไปละ ทุกคนสบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ เอ๊ะหรือดอกไม้เราไม่เดี๋ยวหามุมไหนดีๆหน่อย <laughs> หามุมไม่ได้เลย โอ้ยตายละ ได้ยินเสียงนกไหมคะวิหน้ามืดเลยเนี่ย หน้ามืด ตอนนี้ดอกผลไม้ของเราก็บาน โอ้มีดอกพรุนด้วยนะทุกคน จะบอกว่าดอกพรุนสวยมากเลย ดอกไม้ ดอกผลไม้พวกนี้มันสวยอะ่ะ หอยโตด หอยโตดสวัสดีครับ หอยโตด หอยโตด หอยโตดไปเอาป๊อปคอร์นมาให้รู้ว่าพี่จะไปดูหนังใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับ พี่มาแป๊บเดียวไม่นานหรอก <laughs> สักไม่เกินยี่สิบนาทีอะคิดว่าประมาณนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยคุณหอยโตดสวัสดีครับ พี่น่านบอกคุณหอยโตดสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนของเรานะคะสวนของเราก็ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นแบบ เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่า เพราะว่าพอฝนตกปุ๊บ ศัตรูพืชต่างๆมันก็เจริญเติบโตไป ไม่แพ้กับพืชผักของเราด้วยนะคะ <laughs> พี่หน่อยขอบคุณค่ะหัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไม่รู้จะพาเดินดูอะไรแล้วเนี่ยเมื่อวานก็ดูหมดแล้ว <laughs> เมื่อวานก็ดูหมดแล้ว ทุกคนอยากเดินไหมอยากเดินเล่นๆไหมสัก สิบนาทีเดินเล่นๆแถวๆเนี้ย <laughs> โอ้เดินพาไปดูต้นเชอรี่ดีกว่า โอ้แต่ต้นเชอรี่ก็ดูแล้วเมื่อวานเนาะมันกำลังบาน ปีนี้น่าจะได้เชอรี่เยอะนะ ปีที่แล้วไม่ได้เลย ตดตด <laughs> น้องปลาบอกตดตด เดี๋ยวพาพาเดินดีกว่า พามาดูทิวลิปอีกอีกที่หนึ่งนะคะ ดูสิหญ้าเขียวชอุ่ม สวยนะคะ นี่ก็คือทิวลิปของเรานะคะ กำลังเบ่งบานนะทุกคน จะตั้งกล้องได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค สวัสดีนะคะ ทิวลิป เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้มันเยอะๆ จะขยายให้มันเยอะๆสักหน่อย โอ้ยมีใครมาหาบ้างเนี่ยไม่ได้จดเลย <laughs> ไปเอากระดาษ มีพี่หน่อยนะคะ พี่หน่อยพี่น่านขอบคุณนะคะ คุณวิภาป้าจ๋าขอบคุณค่ะ น้องตดนะคะ น้องหอยตดนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณทั้ง สิบเก้า ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทุกคนเห็นดอกทิวลิปสีดำไหม นี่ อันนี้เป็นทิวลิป มันก็ไม่เชิงดำหรอก แต่มันเป็นแบบสี สีออกม่วงเข้มนะคะ หญ้าก็เยอะนะคะเพื่อนๆ <laughs> น่าจะมีวัวสักตัวเนาะไว้กินหญ้า <laughs> ขอบคุณนะคะพี่หน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะเพิ่มเอ่อ เอาทิวลิปมาปลูกไว้รวมๆกันตรงนี้เยอะๆ หญ้ามันจะได้ไม่มาแย่งพื้นที่ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> ผึ้งก็กำลังตอมนะคะ ที่จริงก็มีหลายที่นะดอกทิวลิปแต่ว่าหญ้ามันเยอะ <laughs> เราควรจะปลูกไว้ในที่เดียวกันเนาะมันจะได้สวยๆ มีทั้งเสียงไก่ขันด้วยนะ จะว่าไปแล้วนะที่นี่ก็เหมือนเหมือนบ้านนอกบ้านเราเลยพี่ ทุกคน มันก็จะมีทั้งเสียงไก่ขันมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านนอกบ้านเราเลย เห็นไหมได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ <laughs> ใครไม่รู้คิดว่าอยู่แถวบุรีรัมย์นะ <laughs> เสียงไก่ขัน เพราะว่าที่นี่ก็เลี้ยงไก่เหมือนกัน ชาวบ้านเขาก็เลี้ยงไก่ไว้ในสวน เลี้ยงไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็เลี้ยงไก่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุบางอย่างไก่เราก็เลยเสียชีวิตหมดไปเลย แล้วก็เลยยังไม่ได้เอามาเลี้ยงอีก ยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะเอามาเลี้ยง พี่เคนดง สวัสดีค่ะ <laughs> พี่เคนดง สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอทักทายเพื่อนฝรั่งคนนี้ <laughs> Hello my friend Max Meyer <laughs> หรือว่าเขาต้องมาดูย้อนหลัง <laughs> เมื่อวานเขาก็มาดูย้อนหลัง แล้วก็ทักทายเขาไปก่อนแล้วกันเนาะ How are you <laughs> คุณหน่อยครับผม พี่เคน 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 พี่เคนงานยุ่งใช่ไหมคะ ทั้งงานบุญทั้งงานตัดผม ช่วงนี้ Pia Pattaravade ก็จะมีงานในสวนค่อนข้างเยอะนะคะ มีอะไรต้องทำเยอะแยะเลย แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาลงมาเลยทุกคน เดี๋ยวรอให้แบบ จอบจอบคือเก่า <laughs> น้องเปีย สวัสดีครับ พี่เคน สวัสดีค่ะป้าจ๋าหัวใจกอดกอด พี่หน่อยบอกพี่เคนสบายดีไหมคะ <laughs> หนูมาแป๊บเดียวค่ะพี่เคน เดี๋ยวสัก สิบห้าสิบหกนาทีประมาณนั้นน่ะ ไม่เกินยี่สิบนาทีอะประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีก็ ก็จะไปละ อุ้ยเห็นดอกเชอรี่แล้วมันสวยสวยทุกคน เชอรี่ออกดอกเต็มต้นเลย น้องปลาครับ พี่เคนบอกน้องปลาครับ ดีค่ะคุณเคนป้าจ๋าบอกสวัสดีค่ะคุณเคน สวัสดีทั้ง ยี่สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาคุณชม สวนน้อยๆเอ้ย สวนรกๆของเรา <laughs> หนูก็จะมีงานเยอะมากเลยนะทุกคน มีแบบจะต้องมาตัดแต่งเอ่อกิ่งโรสแมรี่ด้วยนะคะ ก็ว่าจะทำเป็นคลิปด้วย เพราะว่าตอนนี้โรสแมรี่ของเราก็มีกิ่งค่อนข้างจะเยอะมาก เราจะต้องทำการตัดแต่งกิ่งให้เขา เพื่อที่ เอ่อถ้ามันรกเกินไปก็จะทำให้ เอ่อเป็นบ่อกเกิดของ แมลงศัตรูพืชประมาณนั้น คือเกาครับ เสียงเปลี่ยนไปนึกว่ามาผิดบ้าน อ้าว <laughs> ทำไมคะ ทำไมเสียงเปลี่ยนไปคะพี่เคน อาจจะเป็น <laughs> อยู่ในสวนมั้ง <laughs> เสียงคือเกาโอ้ยเสียงเปลี่ยนไปทางไหนคะพี่เคนไปทางไม่ไปทาง เอ่อผู้ใหญ่หรือ <laughs> พี่เคนพี่เคนพี่เคน อาบเลยจ้าน้องปลา เดี๋ยวพี่ก็จะไปอาบเหมือนกันค่ะ <laughs> จะไปสระผม เดี๋ยวจะไปดูหนัง จะไปดูหนัง ไม่ได้อยากดูหรอกแต่เด็กๆเขาอยากดู โอ้ยลำบากเราต้องไปด้วย ทิวลิปสวยทุกสี ใช่ค่ะพี่หน่อย ทิวลิปเขามีหลายสีมากๆเลย หนูว่าไม่ได้มาปลูกไว้ด้วยกันตรงเนี้ยหนูไปปลูกตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งมันก็จะดูไม่ค่อยสวยอะเพราะว่ามันทิวลิปมันต้องปลูกไว้ด้วยด้วยกันเยอะๆมันถึงจะสวย เดี๋ยวปีเนี้ยหนูจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย ส่วนตรงนั้นเหรอ <laughs> ส่วนตรงนี้เหรอ มีวัวสักตัวก็นะทุกคน <laughs> หญ้าเยอะมากเลย เยอะจริงๆหญ้าก็โตเร็วโตเร็ว ตอนนี้ต้นมะเดื่อของเราก็กำลังออกลูกน้อยๆนะนะทุกคนออกลูกน้อยๆเต็มไปหมดเลย อ้าวสาวนิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องนิด พี่เปียสวัสดีค่ะ เอาเข้าก้อนน้ำด้วยครึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะน้องปลา เดี๋ยวพี่เปียก็ลงและอีกไม่ไม่นานน้องนิดสวัสดีค่ะ ไอเคนสบายดี งามหลายดอกไม้เมืองหนาว <laughs> งามช่วงนี้แหละค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย งามช่วงนี้แหละเป็นเป็นช่วงของเขา อีกสักสักประมาณสองสามเดือนเขาก็ไปละ แห้งตายหมด <laughs> เราก็รอชมดอกอีกทีก็ปีหน้า พวกทิวลิปพวกพวกนี้มันจะอยู่ได้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะทุกคน พอประมาณหน้าร้อนมันก็เริ่มตายเริ่มเหี่ยว แต่ว่าเขาก็จะยังมีหัวอยู่ใต้ดินเนาะ พอปีหน้ามันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ของของเราก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห พูดไม่หยุดเลย <laughs> สิบห้านาทีนี่พูดเยอะมาก ก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังแบบดูแลสตรอเบอรี่ <laughs> สวัสดีค่ะน้องนิด สวัสดีค่ะป้าจ๋า น้องนิดบอกสวัสดีค่ะป้าจ๋า น้องปลาบอกพิมพ์ผิด <laughs> หัวเราะนกก็เยอะนะในเนี้ย ตรงนู้นก็มีต้น ตรงนู้นก็มีต้นเอ่อวอลนัทนะเพื่อนๆ ตอนนี้เขากำลังออกดอกเต็มที่เลย มีนกอยู่บนต้นสองตัว แต่จะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเอาให้ดู นี่เห็นไหมต้นที่มันเป็นแบบแห้งๆอ่ะ ทุกคนอ่ะนะ เป็นต้นวอลนัทนะ ต้นใหญ่มากเลย จะมีนกข้างบนอยู่ข้างบนสองตัว สวยเนาะ ดอกวอลนัทเขากำลังออกดอกนี้มันเก๋ดีอ่ะ ใบคือต้นมันก็จะเป็นแบบหงิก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 ไง <laughs> เก๋ดี <laughs> ชอบชอบชอบ เดี๋ยววันหลังเราก็จะพามาชมสวนอีกนะคะทุกคน นี่หยุดตรงที่ดอกไม้นี่แหละ โอเค ก็จะสิบห้านาทีแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ สีม่วงค่ะ สีชมพูนะคะ อันนี้ก็สีชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากๆเลย โอเค เราก็จะพาลาเพื่อนๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพาดูต้น พาดูดอกเชอรี่อีกสักรอบนะเพื่อนๆ <laughs> ชอบ โอ๊ย อ่ะนี่ทุกคนเห็นต้นเชอรี่ไหมคะ อันนี้คือต้นเชอรี่นะ ต้นใหญ่มากเลย ก็กำลังออกดอก ชมอีกรอบ ชมอีกรอบสำหรับต้นเชอรี่ อ้าว อ้าว โอ้ยไม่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 อยู่ โอ้ย <laughs> โอ้ my god ชีวิต <laughs> โอ้ย bye bye จ้าทุกคน bye bye บอก bye bye ได้เลย โอ้ยชีวิตหัวเราะขำอะไรพี่ <laughs> พี่ไม่ได้เตรียมตัวด้วยนะน้องปลาสภาพพี่แบบว่า <laughs> แย่มาก โอเคทุกคน <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ยโบกมือ bye bye ได้เลยนะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สภาพ Pia Pattaravade ตะเกียโอ้แย่มากเลย โอเค bye bye ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามา เยี่ยมชมนะ bye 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 พรุ่งนี้เจอกันใหม่หรือตอนไหนไม่รู้พรุ่งนี้ก็ได้อะ bye bye สวัสดีค่ะ อุ้ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว bye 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 เฮ้ยทำไมเพื่อนเยอะจัง เพื่อนมาหาเราเยอะจังเลย bye bye ได้เลยนะ แต่เราก็ยังคงหมุนกล้องอยู่กับต้นเชอรี่นะคะทุกคน ใครไม่ยังไม่เคยเห็นดอกเชอรี่นะคะ นี่เลยค่ะดอกเชอรี่ นี่เป็นพุ่มๆสวยๆ bye bye สวัสดีค่ะอุ้ยสวยมากเลยเนาะพี่หน่อย ดูดิ เสียงผึ้งก็หึงเลยนะ มาตอม โอเค bye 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 ละ bye bye <laughs> โอ้ย สภาพอีฉัน